คาวาซากิฟรอนตาเล่โคตรรักชนาธิปขึ้นมาก แฟนบอลเชื่อหลังจากนี้ฝากความหวังไว้ได้ แต่โอนิกิแทบอึ้งหนึ่งเรื่อง ด้านสุภโชคไม่กลัวซ้อมหนัก พร้อมลุยเจลีกกับซัปโปโรลุ้นกัน week หน้าเจอนาโกย่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่รวมไปถึงเรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกับทีมซัปโปโรนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้เช่นเคยนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับมาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เนี่ยฟรอนตาเล่จะไม่มีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับ เพราะทางเจลีกเนี่ยเขาเว้นวรรคให้กับโปรแกรมทีมชาติญี่ปุ่น แต่ฟรอนตาเล่ก็มีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่องที่ฟรอนตาเล่เนี่ยแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงไปแบบฉิวเฉียด 1-2 ได้มีการพูดถึงหลากหลายแง่มุม โดยเฉพาะเรื่องราวของพี่เจชนาธิปที่ได้มีโอกาสดวลกับเมสซี่ เอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์นะครับ ได้มีโอกาสเจอกับไอดอลอย่างเมสซี่ ได้มีโอกาสขอลายเซ็นเรียกได้ว่าเรื่องราวของพี่เจกับเมสซี่เนี่ยถูกเป็นที่พูดถึงอย่างมากทั้งที่ไทยและก็ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเกมที่ฟรอนตาเล่สู้กับปารีสได้อย่างสนุกเนี่ยมันจะต่อยอดให้ฟรอนตาเล่โอนิกิและก็พี่เจชนาธิปมีความมั่นใจมากขึ้นก่อนจะลุยโปรแกรมฟุตบอลเจลีกที่จะเตะกันแบบถี่ยิบในช่วงเดือนหลังจากนี้นะครับ ก็ติดตามกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าโอ้โหตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ตอนนี้ผมจะมาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ย แต่ผมก็ได้มีโอกาสติดตามพี่เจชนาธิปและฟรอนตาเล่อยู่ตลอดเพื่อจะนำข่าวสารมาฝากแฟนๆ channel ต้องซุยนะครับ ล่าสุดเนี่ยฟรอนตาเล่นะครับเขาได้จัดงานกิจกรรมขอบคุณแฟนบอลประจำปีของสโมสรฟรอนตาเล่กิจกรรมนี้เนี่ยไม่ได้จัดมาปี 2 ปีแล้วนะครับ เนื่องจากโควิด ปีนี้กลับมาจัดอีกครั้ง ซึ่งแฟนบอลฟรอนตาเล่เนี่ยเรียกได้ว่าตื่นเต้นอย่างมากนะครับ คือฟรอนตาเล่เนี่ยเขาเป็นทีมที่อบอุ่นนะครับ และต้องการให้แฟนบอลของพวกเขากับนักเตะเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน พอครั้งนี้กลับมาจัดงานเนี่ยได้รับการต้อนรับที่ดีอย่างมาก โดยเฉพาะพี่เจชนาธิปซึ่งตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลฟรอนตาเล่แบบเต็มที่แล้วนะครับ หลังจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังดูดีขึ้น สร้างมิติใหม่ให้กับทีมนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องราวต่างๆทำให้ฟรอนตาเล่ตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ พี่เจก็ไม่พลาดที่จะร่วมงาน ซึ่งพี่เจเนี่ยได้พูดถึงความรู้สึกให้กับแฟนบอลฟรอนตาเล่เป็นสิ่งที่แฟนบอลฟรอนตาเล่ชื่นชอบอย่างมากนะครับคำพูดของพี่เจเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่แฟนบอลเข้ามากันเยอะ บรรยากาศเหมือนกีฬาสีมีความอบอุ่นเขารู้สึกสนุกมากและเขาพูดถึงเป้าหมายและความตั้งใจหลังจากนี้ที่อยากจะพาฟรอนตาเล่ประสบความสำเร็จนะครับพี่เจบอกเลยนะครับแน่นอนตอนนี้เนี่ยฟรอนตาเล่ยังเหลืออีกหลายนัดที่ต้องทำงานหนักตัวเขาเองและเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็หวังจะคว้าชัยชนะเพื่อแฟนบอลให้ได้และก็ยังมีแฟนบอลชาวไทยที่พร้อม support ทีมฟรอนตาเล่ซึ่งจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมในการกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีส่วนตัวเขาเองจะทำผลงานให้ดีที่สุดมีส่วนร่วมกับทีมให้มากที่สุดพาทีมบรรลุจุดมุ่งหมายให้ได้โดยเฉพาะการป้องกันแชมป์เจลีกโอ้โหพอพี่เจพูดมาแบบนี้เนี่ยกระแสแฟนบอลที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะแฟนบอลฟรอนตาเล่พูดถึงไปในทิศทางเดียวกันเพราะสีหน้าแววตาของพี่เจตอนพูดถึงเรื่องนี้เขามุ่งมั่นอย่างมากนะครับซึ่งแฟนบอลชาวไทยแฟนบอลฟรอนตาเล่ก็สัมผัสได้เพราะเขาต้องการประสบความสำเร็จด้วยการเป็นแชมป์เป็นสิ่งที่พี่เจต้องการสุดๆณตอนนี้และแน่นอนครับโอกาสของฟรอนตาเล่ยังเปิดกว้างโดยเฉพาะฟุตบอลเจลีกเพราะแข่งน้อยกว่ามารินอสอยู่2เกมด้วยกันซึ่งถ้าเกิดเก็บ2เกมนี้ได้เนี่ยชนะซังงันชนะนาโกย่าปุ๊บเนี่ยจะไล่จี้มารินอสเหลือเพียงแค่2แต้มและถ้าเกิด2นัดหลังจากนี้ที่จะเจอกับทางฝั่งของ มารินอสแล้วก็อุระวะเนี่ยถ้าฟรอนตาเล่เก็บได้6แต้มเต็มเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฟุตบอลเจลีกจะกลับตาลปัตรในเรื่องของการลุ้นแชมป์เลยเพราะฉะนั้นลุ้นกันสนุกนะครับแล้วก็บรรยากาศในทีมตอนนี้ดีมากสายสัมพันธ์นักเตะทุกคนดีนะครับทีมเวิร์กเยี่ยมเลยสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับและก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนพูดถึงอย่างมากนะครับ ก็คือกิจกรรมที่พี่เจชนาธิปเนี่ยได้ขึ้นไปร้องเพลง ทอนโบนะครับซึ่งแปลว่าแมลงปอเป็นเพลงในยุค 1988 เลยซึ่งพี่เจเนี่ยโอ้โหซ้อมเพลงนี้มานานมากและเขาก็ขึ้นไปร้องโอ้โหต้องบอกว่าได้รับเสียงกรี๊ดแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหบอกว่าชอบมากพี่เจแต่งตัวแบบยุค 90 แต่ที่ไทยบอกแต่งตัวเหมือนยังโอมครับโอ้โหเป็นภาพที่น่ารักแฟนบอลญี่ปุ่นชอบพี่เจช็อตนี้มากนะครับและอีกอย่างที่สำคัญคนที่ร้องเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ในทีมฟรอนตาเล่ร้องคู่กันโอ้โหแฟนบอลฟินเรียกรอยยิ้มให้กับแฟนบอลฟรอนตาเล่ณตอนนี้พี่เจเนี่ยโอ้ตกเป็นเล็กที่รักของแฟนฟรอนตาเล่ทั้งฟอร์มการเล่นในสนามและฟอร์มนอกสนามพวกเขาเนี่ยเป็นกันเองมุ่งมั่นแล้วก็ถึงเวลาที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลฟรอนตาเล่ได้เขาก็พร้อมทำเต็มที่นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากได้เห็นคลิปการร้องเพลงเนี่ยบอกเลยเพลินนะครับถ้าที่บ้านเราก็พี่เจเนี่ยนอกจากเหมือนยังโอมแล้วเนี่ยยังเหมือนพี่แอดคาราบาวเลยโอ้โหเป็นภาพที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับชนาธิปนะครับนี่เขาเป็นนักเตะที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลทั่วทั้งเอเชียนะครับทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นอันนี้คือเรื่องจริงนะครับนอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับเขามีการให้พี่เจเนี่ยวาดภาพเฮดโค้ชอย่างโทรุโอนิกินี่ครับภาพที่พี่เจวาด โทรุโอนิกิโอ้โหโทรุโอนิกิมีอึ้งนะครับเหมือนไหมคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าภาพนี้เนี่ยได้รอยยิ้มและได้ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะมากๆนะครับเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นจริงๆการที่พี่เจได้มาทำแบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้แฟนบอลรักเข้าไปใหญ่ขณะที่นักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนเนี่ยแฟนบอลฟรอนตาเล่ก็รักอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยูโคบายาชิเรวตะโอชิมะเคียวเฮโนริสตาโตะจองซองระยองอะไรพวกนี้แต่พอพี่เจมาเนี่ยปีแรกเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมและในทีมดีขึ้นและผมบอกเลยว่าจะส่งผลต่อการกลับไปเล่นในเจลีกหลังจากนี้รอติดตามนะครับแต่ฟรอนตาเล่ก็ต้องพบกับข่าวร้ายเหมือนกันนะเพราะหนึ่งในนักเตะที่กำลังกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมล่าสุดต้องเจ็บไปอีกแล้วนะครับก็คือเรวตะโอชิมะกองกลางที่เขาเรียกกันว่าเจ้าชายฟรอนตาเล่เนี่ยล่าสุดเจ็บแฮมสตริงต้องพักอย่างน้อย6 สัปดาห์ด้วยกันก็น่าเสียดายจริงๆนะครับทำให้ตอนนี้พี่เจชนาธิปก็จะเป็นตัวเลือกแรกของฟรอนตาเล่แน่นอนแล้วนะครับก็เป็นที่ถูกใจแฟนบอลถูกใจโทรุโอนิกิก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีและต่อยอดพัฒนาพาฟรอนตาเล่ประสบความสำเร็จยิ่งพี่เจชนาธิปได้ความมั่นใจเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยเขายิ่งเป็นที่รักให้กับแฟนบอลฟรอนตาเล่ซึ่งต้องยอมรับแฟนบอลฟรอนตาเล่เนี่ยเขาไม่ได้รักใครง่ายๆนะครับเพราะเขาเป็นทีมระดับชั้นนำ ระดับท็อปของเอเชียเนี่ยถ้าพี่เจทำได้เนี่ยโอ้โหจะยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่นะครับก็รอดูหลังจากนี้ฟรอนตาเล่นะครับย้ำอีกครั้งจะกลับมาลงเล่นฟุตบอลเจลีกอีกทีเนี่ยคือวันที่30กรกฎาคมนะครับ จะบุกไปเยือนอุระวะเรดเดมอนซึ่งเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะเพราะอุระวะฟอร์มดีอย่างมากในช่วงหลังนะครับแต่ด้วยความว่าฟรอนตาเล่ก็ต้องเอาชนะให้ได้และกันก็ติดตามให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันแบบจัดเต็มกันเยอะๆนะครับบอกเลยนักเตะคนนี้สร้างความภูมิใจให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยจริงๆติดตามข่าวสารของเขาเนี่ยต้องบอกฟินแล้วก็เป็นการยกระดับตลอดนะครับตั้งแต่เขาไปอยู่ซัปโปโรไปเปิดตลาดนักเตะไทยคว้า11นักเตะยอดเยี่ยมสร้างชื่อเสียงจนเป็นค่าตัว100 ล้านย้ายมาฟรอนตาเล่แล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จได้ดวลกับเมสซี่และกำลังฟอร์มดีกับฟรอนตาเล่เนี่ย สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยจริงๆถึงแม้ผลงานทีมชาติไทยจะไม่ดีแต่เราก็ติดตามผลงานนักเตะไทยในการไปค้าแข้งต่างประเทศเนี่ยติดตามกันได้นะครับที่สยามสปอร์ตเหมือนเดิมติดตามกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยแนวรุกทีมชาติไทยของทีมซัปโปโรนะครับล่าสุดซัปโปโรเรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อม เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากปล่อยพักไป 2-3 วันด้วยกันก่อนที่ซัปโปโรเนี่ยจะมีคิวลงเล่นนัดต่อไปนะครับด้วยการเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของนาโกย่าในวันที่30กรกฎาคมเกมนี้สำคัญสำหรับซัปโปโรนะครับพวกเขาห้ามแพ้เด็ดขาดต้องชนะให้ได้ด้วยเพื่อที่จะขยับหนีโซนตกชั้นไป ซึ่งเกมนี้เขาคาดกันว่าสุภโชคมีโอกาสที่จะได้ลงเล่น เพราะตอนนี้นะครับมิเฮโลเปโตวิชอย่างที่ผมนำเสนอข่าวมาตลอดว่าเขาได้วางโปรแกรมติวเข้มให้สุภโชคอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องของความฟิตและความเข้าใจเกม เพื่อให้สุภโชคที่จะพร้อมลงเล่นในศึกฟุตบอลเจลีกนัดต่อไปคือเจลีกเนี่ยถ้าเกิดใครไม่พร้อมเขาไม่ส่งลงแน่นอน แต่ถ้าพร้อมปุ๊บส่งลงแน่ และการฝึกซ้อมของสุภโชคในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็ม จะเป็นการซ้อมที่โหดที่สุดตั้งแต่ที่สุภโชคเคยเจอมานะครับพอสุภโชคได้กลับมาฝึกซ้อมนี่เขาบอกเลยว่าโอ้โหแน่นอนว่าที่เนี่ยซ้อมกันหนักมากทุกคนนอนหมดแรง แล้วก็โอ้โหซ้อมหนักจริงๆ ส่วนตัวเขาเองก็โดนจับซ้อมแบบเต็มที่ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาท้าทายมากๆ ซึ่งเขาก็พร้อมจะทำอย่างเต็มที่ ไม่กลัวที่จะซ้อมหนักเพื่อที่จะพร้อมลงเล่นเจลีกและหวังว่าในเกมกับนาโกย่าเขาจะมีส่วนร่วม ก็เอาใจช่วยกันสุภโชคบอกเลยว่าถ้าผ่านช่วงเวลานี้ได้ และถูกใจเปโตรวิชมีสภาพร่างกายที่พร้อมเล่นเจลีกเล่นเข้ากับระบบได้ ถ้าจะรับโอกาสลงเล่นและเล่นได้ดีผมบอกเลยว่าสุภโชคได้ลงเล่นยาวๆแน่นอน อดทนหน่อยเจ้าเช็คถ้าผ่านได้บอกเลย หลังจากนี้เขาจะไปได้ไกลในฟุตบอลเจลีกนะครับสู้ๆให้กำลังใจกันไปในช่วงแรกไม่มีใครง่ายหรอกครับทั้งพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยในช่วงที่ผ่านมาก็เจอบททดสอบหมด แต่พวกเขาผ่านได้ไงจนเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นสุภโชคได้เห็นตัวอย่างพี่เจพี่อุ้มผ่านได้ สุภโชคเองก็ต้องตั้งเป้าให้ผ่านได้เหมือนกันก็รอติดตามนะครับผมให้กำลังใจนักฟุตบอลไทยทุกคนที่ไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศเพราะนี่เป็นชื่อเสียงและเป็นการพัฒนาฟุตบอลไทยจริงๆยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนให้กำลังใจพวกเขากันเยอะๆนะครับอ่ะคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ